You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen
สวัสดีค่ะ ก็เจอกับอ้ออีกแล้วนะคะ ในช่องเซลล์ Channel เจ้าคา Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อจะพามาชมรถลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ ตัวมิดนะคะ คันนี้ก็คือว่าแต่งไปหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งแม็กนะคะ ยางนะคะ แล้วก็ยังมีสเกิร์ตนะคะ ฝากระโปรงลาย Kevlar ของ Monza F1 นะคะ แล้วก็มีท่อไทเท แล้วก็มี วัดบูทแท้นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะคะ เรียกว่า iSport นะคะ เป็นชุดแต่งของ Toyota นะคะ ตัวถ้าเกิดในเกรดรุ่นของตัวแคปเนี่ย จะมี3ชุดให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพามาดูภายในนะคะ คันนี้ใส่ Defi ไปนะคะ ติดตั้ง Defi แล้วก็วัดบูธนะคะ ภายในนะคะ ที่ใช้งานได้จริงทุกตัวนะคะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วก็ในเกรดรุ่นตัวมิดเนี่ยก็คือว่ายังเป็นเบาะผ้าอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่ request มาอยากจะให้อ้อเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งอ้อได้นะคะ อันนี้คือ ห้องโดยสารนะคะ ก็คือจะกว้างนะคะ ห้องโดยสารกว้างสามารถปรับเบาะได้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถลูกค้าของ คุณอมรนะคะ จากสงขลานะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed นะคะ เดี๋ยวพ่อพาดูนะคะ คันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีการ wrap สีเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ wrap สีตัวขอบประตูนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ แล้วก็ในชุดแต่งชุดสเกิร์ตชุดเนี้ยก็จะมีแก๊ปหลังนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้ นี่ค่ะนี่ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ ตกแต่งนะคะล้อจัดทรงนะคะ โดยกระมวลการยางนะคะคันนี้แล้วก็จะมีเพิ่มเติมการ wrap ฝาถังน้ำมันนะคะ ลาย Kevlar เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ส่วนล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ 18 นะคะของ <coughs> เลนโซ่นะคะ ยางด้วยเนาะก็เบื้องต้นเดี๋ยวจะพาดูกัน คร่าวๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องรีบกลับนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของฝากระโปรงหลังนะคะ ฝากระโปรงหลังเนี่ยก็คือแรปสีนะคะ เป็นสี เคปล่าดำเงานะคะ คันนี้เปลี่ยนท่อนะคะ เป็นท่อไทเทของเม้งตัง แล้วก็ชุดฝากระโปรงเก่าเนี่ยก็คือใส่ท้ายให้ลูกค้านำกลับได้เลยนะคะ พาดูด้านล่างนะคะ เสียงก็จะเพราะๆหน่อยนะคะคันนี้โอเคจะประมาณนี้นะคะ เบื้องต้นแล้วก็ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าดูมุมนี้กันนะคะ นะคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์นะคะ ตอนนี้ทางอ้อก็มีโปรโมชั่นนะคะคันนี้ คือเริ่มดาวน์ได้ตั้งแต่ 39,000 ขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถเลือก อุปกรณ์ตกแต่งได้นะคะ เข้าเงื่อนไขเนี่ยคือไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกรับนะคะเป็น บานหน้านะคะ ฟิล์ม 3M นะคะ บานหน้า 60 รอบ 1080 นะคะ นี่คือภายในนะ เดี๋ยวอ้อขออนุญาตลูกค้านะคะ สตาร์ทให้ดูนะคะ สักครู่นะคะ จะ พาดูเพื่อนๆดูภายใน นะคะ อันนี้ เสียงนะคะ เสียง รูปเกตวัดนะคะ ขึ้น อันนี้คือติดตั้งจากศูนย์ให้ไปเลยนะคะ ติดตั้งจากศูนย์ใช้งานได้นะคะ มีรับประกันนะคะ จากแต่งรถสวยๆนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ ไม่ดูไม่ได้นะคะคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อนะคะ นี่คือเสียงท่อที่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นท่อไทเทนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็โปรโมชั่นอย่างที่อ้อบอกนะคะ คันนี้สามารถเริ่มต้น จากโปรโมชั่น 39,000 ได้เลยนะคะ นี่ห้องโดยสาร นะคะ ภายใน โอเคค่ะ เดี๋ยวอ้อจะมาอัปเดตนะคะ ในแคปคันต่อไปนะคะ มีรอคิวเข้ามาก็อีกหลายคันนะคะ กับชุดสเกิร์ตนะคะ อีกหลายแบบก็เดี๋ยวยังไงนะคะ อ้อจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Didn't come here to fight. Carry on with your night. Get out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood.
Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my heart.